สวัสดีครับ แดนต่ำโคกแตกมาอีกแล้ว วันนี้จะมา สาธิตการตำ มาม่า ตำมาม่า หมึกกล้วยใส่หมึกกล้วย เอาแบบ เผ็ดๆเปรี้ยวๆนะ กินกับข้าวสวยได้เลยนะครับเมนูนี้ ปลาร้าสูตรทางร้านนะครับ สูตรเฉพาะทางร้าน โอ้หอม
หอมห่วยห่วย
สร้างภาพหรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขายป่ะครับ
บอครับ
นี่ครับ
ไม่ขายแต่ตำให้กิน
<laughs> ตำให้กิน ตำให้กินได้ตำให้ชิม
วันนี้เราจะตำมาม่าให้เด็กๆ
ตำมาม่าหมึก ใส่ทุกอย่างแล้วก็โคเลโคเลโคเลเข้าไป เอาเปรี้ยวๆด้วยเฮ้ย เอา มองหน้าหาเรื่อง
ใส่ไปเลยค่ะ มาม่า
ใส่ไปแล้ว มาม่าลวกไว้นานจะเป็นก้อน
ตามด้วย
โอ้ยนะ
ทะเล
หมึกครับหมึกกล้วย ตอนนี้ไม่ต้องใช้สากนะครับเดี๋ยวมันจะหมุนนะครับ นี่เราใช้ทัพพีคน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  คนคนคน เสร็จแล้วครับแค่นี้ ตักไม่ได้ครับ เยอะจัด อันนี้ เป็นเส้นมาก่อนเลย ขอโทษ FC ด้วยนะครับ ทำให้น้ำลายไหล เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ